เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะว่าไปวิ่งแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับกับเจ้ารองเท้าคู่นี้นะ Asics Gel Nimbus 25 นะครับผม ให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้ Nimbus 25 เนี่ย ต่างจากเดิมเป็นยังไงบ้างมีปรับอะไรบ้างครับตัว 25
ก็ ในลักษณะแรกที่เห็นเลยก็คือในเรื่องของชั้นโฟมนะครับ
ครับ
โดยชั้นโฟมของตัว 25 นะครับ จะเพิ่มโฟมขึ้นมาอีก
ครับ
20%
20% เลย
หน้าผ้าจะเป็น engineer knit
ครับ
จะมีความยืดหยุ่นนะครับตัวนี้
เป็น knit นะไม่ใช่ mesh นะไหมโอเค
ใช่ครับ engineer knit
โอเคโอเค
นี่ครับ
ครับ
มีความยืดหยุ่น
อ๋อจริงๆ Nimbus Gel นี่มีเจลอยู่ตรงไหนยังไงบ้างดู
เจลถ้าเจลของตัวเก่ามันจะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ตรงชั้นนี้แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่แล้วเราจะไม่เห็นเลย
ครับ ดูเหมือนว่าเขาฝังเป็นเหมือนรังผึ้งป่ะใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ มันจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ครับ เป็น pure gel
ฝังอยู่ตรงเท้าเงี้ยเหรอ
เท้าอยู่ตรงนี้ครับ ฝังอยู่ในส้นเท้า ส่วนชั้นนี้
โอเค
นะครับ มันจะมีความเบาขึ้น ใช่ แล้วก็เบาขึ้นกว่าเดิม 65%
เพราะว่าแต่ก่อน Nimbus สมัยก่อนผม
ใช่ เจลมันจะหนัก
10 กว่ามันจะหนักเนาะ
ใช่
สีฟ้าของผู้ชายใช่ไหมครับอันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ
ใช่ครับ 6,500 ครับ
6,500 บาทนะ
แต่ถ้าเป็นตัว Nimbus Light Show จะตกอยู่ที่
ตัวไลท์โชว์
6,700 บาท
6,700 เพิ่มมาอีก200 ก็มีสีสันมากขึ้น
ใช่และส่วนตัวเป็นตัวอันนี้ราคาจะสูงสุดเลยอยู่ที่ 6,900 ซึ่งเป็นแพลทินัม
6,900 บาทนะแล้วก็ของผู้หญิงมีสีอะไรบ้างครับ
ของผู้หญิงจะเป็นสีนี้เลย
สีออกชมพูชมพูส้มๆนะโอเคนี่ย้ายมาอยู่ที่
ใช่ครับร้าน Asics Emporium ครับผม ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
เตรียมหมดเลย ครับแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นกับอะไรบ้างของ Nimbus
ตอนนี้ยังเพิ่งเปิดตัวเลย ยังไม่โปรโมชั่นครับ
โอเค
ครับผม
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ก็เรียบร้อยนะครับกับบรรยากาศสาขาใหม่ของ Asics เขานะครับผมยังไงก็ไปเยี่ยมชมดูได้กับสาขานี้นะครับขอบคุณคุณเต้ที่ให้ข้อมูลของรองเท้าคู่นี้นะ Nimbus 25 หรือว่า Nimbus 25 นะครับผม รุ่นนี้วิ่งแล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับก่อนที่จะมาเล่าให้ฟังนะช่วงท้ายมีตอบคำถามท้ายคลิปด้วยนะครับโดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามมีโอกาสจะได้รับกล่องเท้าจาก Keep in Box นะครับผมเป็นกล่องรองเท้าทำจากพลาสติกคุณภาพดีนะมีรูระบายอากาศต่อเป็นชั้นๆได้นะครับเก็บรักษา รองเท้าได้นะยังไงก็ร่วมตอบคำถามท้ายคลิปได้แล้วก็ร่วมฟังเพลงท้ายคลิปด้วยนะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปร่วมตอบคำถามได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะว่า รองเท้าคู่นี้วิ่งแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ วิ่งไปทั้งหมด 3 ครั้งแล้วนะครับ ครั้งแรกๆวิ่งวันธรรมดานะก่อนเด็กไปโรงเรียนก็วิ่งโซน 2 ไปประมาณ 6 โล วิ่งอีกวันหนึ่งวิ่งโซน 3 อีก 6 โลนะครับ แล้วก็เมื่อเช้าไปวิ่งคู่นี้มาอีก 20 โลนะครับ ก็วิ่งทั้งโซน 2 โซน 3 แล้วก็เป็นวิ่ง long run ไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะว่ารองเท้าคู่นี้วิ่งแล้วเป็นยังไงบ้างครับผม
There's always a choice. Can you help me?
เรื่องของการสวมใส่นะรองเท้าคู่นี้สวมใส่แล้วสบายเลยนะครับ มาถึงเรื่องของหน้าผ้าก่อนหน้าผ้าเขาเป็นวัสดุเป็นเน็ตนะครับ ก็จะเป็นวัสดุที่ค่อนข้างจะให้ตัวหน่อยนะครับ อาจจะไม่ใช่ mesh นะ ที่อาจจะไม่เหมือนตัว Novablast 3 ที่เคยเล่าให้ฟังนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูกดลิงก์ด้านบนดูได้นะ อันนี้จะเป็นเนื้อแบบเป็นเน็ตนะครับ ก็จะเป็นผ้าที่ค่อนข้างจะยืดหยุ่นดีนะครับ ให้ตัวนะ แล้วก็เรื่องของการระบายอากาศไม่อบนะครับ โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ แล้วก็เรื่องของการสวมใส่เข้าไปเนี่ย รองเท้ารุ่นนี้ ถ้าใครเคยได้ใส่พวก Nimbus Gen แต่ก่อนเนี่ย ก็จะรู้ว่า Nimbus เขาหรือ Asics เขาจะใส่ค่อนข้างสบายนะ แล้วก็ตัว Gen ของ 25 เนี้ยเขาก็จะบุวัสดุมาเป็นนวมอยู่ด้านในตรงช่วงข้อเท้านะครับ สบายอย่างแน่นอนนะวัสดุที่เขาใส่มาเนี่ยตรงช่วง heel cup heel counter เขาเนี่ยค่อนข้างจะ นุ่มเลยนะครับ แล้วก็มีการล็อกข้อเท้าที่ ดีนะครับ เรื่องของน้ำหนักของรองเท้าคู่นี้เนี่ยชั่งแล้วนะไซส์ 8 US ผู้ชายเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 250 กรัมที่ผมบอกว่าประมาณเพราะว่าเมื่อกี้ชั่งแบบไม่มี insole นะเพราะว่าถอดไปซักอยู่นะครับ <laughs> ถอดไปซักอยู่ยังไม่แห้งก็เลยยังไม่ได้เอาขึ้นมาชั่งให้ดูนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นรองเท้า Daily Trainer ที่ใส่สบายนะ แล้วก็อาจจะมีน้ำหนักนิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่ได้หนักมากนะครับ ก็ประมาณนี้สวมใส่สบาย แล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของตัวเชือกนะ เชือกยาวไปหน่อย ผมว่าเชือกยาวไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้ผูกแบบ runner loop แล้วนะครับ ก็คือผูกแบบข้อสุดท้ายรัดแล้วด้วยนะ ก็ยังเหลือเชือกที่ค่อนข้างยาวนะ วิ่งไปแล้วเนี่ยผมก็แอบต้องใส่ สอดเชือกเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็ ยาวไปนิดหนึ่งนะครับ แต่โดยรวมใส่แล้วสบายนะ ลิ้นเขาก็จะเป็นลิ้นที่ไม่ได้หนามากนะ รัดเข้าไปแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามันปกป้องด้านหน้าเท้าได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลิ้นที่ไม่ได้บางมากไม่ได้หนามากกลางๆนะครับ ส่วนของ insole อย่างที่บอกนะซักอยู่ถอดออกมาซักได้นะครับ ก็ชอบอยู่แล้วนะกับรองเท้า Daily Trainer ที่เราต้องวิ่ง long run ต้องวิ่งไกลๆเหงื่อเปียกๆเนี่ยถอด insole ออกมาล้างได้นี่โอเคนะครับผม
More energy.
There's always a
ความสูงส้นของรองเท้าคู่นี้นะครับก็ของผู้ชายของผู้หญิงไม่เหมือนกันด้วยนะของผู้ชายความสูงส้นอยู่ที่ 41.5 นะครับแล้วก็ด้านหน้าอยู่ที่ 33.5 นะแต่เป็น drop 8 นะครับเป็นรองเท้า drop 8 ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับก็เป็น drop ที่วิ่งง่ายๆนะครับผมรู้สึกว่าเวลาวิ่งเข้าไปแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกับตัว FF Blast Plus ของเจ้า Novablast 3 TR ที่ผมได้ใช้อยู่ก่อนหน้านี้นะจะรู้สึกว่านุ่มนวลมากขึ้นนะครับอันนี้พูดถึงแค่เรื่องโฟมอย่างเดียวนะแต่จริงๆแล้วเขาจะมีตัว PL Gel ที่ใส่เข้ามาด้วยนะครับแต่จะแตกต่างจากพวก Nimbus สมัยก่อนนะผมรู้สึกว่าตอนวิ่ง Nimbus สมัยก่อนจะรู้สึกว่ามันย้วยๆจะนุ่มๆนุ่มนวลเลยแต่ก็จะย้วยๆไปนิดนึงนะแต่อันนี้เนี่ยมีความนุ่ม มีความเด้งด้วยนะของ Nimbus นะครับเพราะว่าไอตัวเจลเนี่ยเท่าที่ผมดูในภาพเนี่ยเขาใส่เจลแบบไม่ได้แบบทั้งหมดนะเขาจะใส่เจลเหมือนเป็นรังผึ้งอยู่แค่ประมาณช่วง ส้นเท้านี้นะให้ความรู้สึกที่ นุ่มเข้าไปอีกนะครับแล้วก็ยังมีความเด้งของโฟมไอ้ FF Blast Plus เข้ามาอีกเนี่ยวิ่งแล้วค่อนข้างฟินเลยนะครับสำหรับคนที่อยากหารองเท้าที่แบบพวกวิ่งฟินๆนะ
I need more energy.
ครับวันนี้ที่ไปวิ่งมา 20 โลนะรู้สึกได้นะครับว่าตัวรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันจะแตกต่างจาก Nimbus รุ่นแต่ก่อนมามากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ feeling ในการวิ่งนะ โฟมของ FF Blast Plus อันนี้มันก็จะแตกต่างจากพวกสมัยที่มันเป็น Nimbus สมัยก่อนเพราะว่าแต่ก่อนผมจำไม่ได้นะว่า Nimbus สมัยก่อนมันเป็นโฟมแบบไหนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย feel Nimbus เนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะมันจะออกคล้ายๆกับ Novablast 3 นะครับแต่มันจะค่อนข้างจะออกแนวนุ่มนวลกว่านะไอ้ Novablast 3 เนี่ยอาจจะมองแบบเหมือนรองเท้าที่สามารถทำความเร็วได้มากกว่านะแต่รองเท้าคู่นี้เนี่ยมันจะออกแนวแบบวิ่งนุ่มนวลวิ่งสบายๆนะครับ support สูงๆนะไม่ได้คาดหวังเรื่องความเร็วอะไรมากแต่ก็ยังทำความเร็วได้เหมือนกันนะแต่อย่างที่บอกนะว่ามันจะเน้นในเรื่องของความสบายในเรื่องของความ นุ่มนวลใส่สบายซะมากกว่านะครับผม นะครับยึดเกาะดีนะครับแต่อาจจะออกว่าผิว โฟมกับผิวยางเนี่ยเขาจะค่อนข้างเรียบๆหน่อยนะครับแต่ยึดเกาะโอเคนะแต่เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะว่ารองเท้า long run แบบนี้เนี่ยอายุการใช้งานเขาเนี่ยจะทนทานแค่ไหนยังไงแต่ผมเชื่อว่าค่อนข้างหายห่วงกับบ้าน Asics เขานะครับว่าพื้นยางด้านล่างของ Asics ทุกๆรุ่นเนี่ยทนมากๆอยู่แล้วนะและที่สำคัญผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้วิ่งแล้วเงียบกว่า Novablast นิดหนึ่งนะครับผม โดยสรุปนะครับรองเท้ารุ่นนี้นะเจ้า Asics Nimbus 25 เนี้ยเหมาะกับใครนะครับผมว่าน่าจะเหมาะกับคนที่มองหารองเท้าที่ support สูงๆนะสวมใส่สบายนะครับแล้วก็อยากใช้วิ่งยาวๆแล้วก็อยากมีความนุ่มความฟินของโฟมแล้วก็เจลอันนี้นะก็จะได้ความนุ่มความฟินอย่างแน่นอนครับแต่ก็ยังสามารถเอาไปวิ่งทำความเร็วในระดับกลางได้นะไม่ได้น่าจะเหมาะกับการเอาไปใส่วิ่งทำความเร็วมากนะครับอันนี้น่าจะเหมาะกับวิ่งกลางๆวิ่งไกลได้วิ่งช้าได้ฟินแน่นอนนะครับอ่ะกับรองเท้าคู่นี้นะแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของรองเท้าคู่นี้ไปให้ไปเช็คสเปคเช็คโปรโมชั่นของแต่ละสีของเขาเองนะครับกับ Nimbus 25 นะแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยมันแตกต่างจาก Novablast 3 ยังไงเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะว่า2รุ่นนี้มันแตกต่างกันยังไงบ้างยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่อง tonixtv เอาไว้นะครับ มาถึงคำถามของคลิปนี้นะคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่า คุณเคย ลองใส่ Nimbus แล้วหรือยัง Nimbus รุ่นอะไรที่เคยลองใส่มาก่อนแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับผมโดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามเนี่ยมีโอกาสจะได้รับกล่องรองเท้าจาก Keep Inbox นะครับเป็นกล่องรองเท้าทำจากพลาสติกคุณภาพดีนะ มีรูระบายอากาศนะครับยังไง ตอบคำถามเข้ามาได้หรือว่าถ้าสนใจจะซื้อสามารถติดต่อมาทาง Inbox ได้เลยนะครับผมอย่างนั้นประมาณนี้ เดี๋ยวจะมา เอามาเทียบกับ Novablast แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับผมฝากไว้ด้วยเรื่องเพลงที่ผมทำเอาไว้ให้หลายๆ feel นะยังไงไปกดติดตามที่ Spotify ได้นะครับผมอย่างนั้นวันนี้เท่านี้ก่อนขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขในทุกๆวันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้าครับสวัสดีครับ